สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิกนะครับ ก็วันนี้ผมได้ beam ตัวใหม่มานะครับ เป็นรุ่นมินินะครับ สองเก้าห้า มินิของ BBS นะครับ เป็นรุ่นเทอร์โบนะครับ ผมจะมารีวิวแสงให้ลูกค้าดูนะครับ ผมก็ระยะที่ผมรีวิวนะครับ หอผมนะครับ อ่า ยี่สิบ เมตรนะครับผมนี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ แสงก็แรงนะครับ ตัวเล็กแต่ใส่หลอดใหญ่นะครับ มันเป็นตัวเล็กคือใส่หลอดใหญ่นะครับ ลายคมนะครับ ตัวเล็กอ่ะอ่าดูนะครับผม และราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมอ่า นี่นะครับ ดอกใหญ่ก็ได้นะครับ ดอกเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเล่นนะครับผมก็ลายใหม่เยอะดีนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับ ลายที่ผมทำให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับของ BBS นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับผมอ่าก็แสงเป็นลำอย่างนี้เลยนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ ตึกผมนะครับ เดี๋ยวผมจะฉายมาให้ดูนะครับ มันเป็น beam ตัวเล็กมินินะครับ แต่ใส่หลอด สองเก้าห้า นะครับผมอ่า เป็นของบริษัท BBS นะครับ นี่นะครับแรงนะครับผมไฟขอบเปิดได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดนะครับ บอร์ดผมไม่พอนะครับ ใช้ channel ที่ ยี่สิบสี่ เปิดนะครับ ผมต้องใช้บอร์ดคิงคองใหญ่ครับ ก็แสงประมาณนี้เลยนะครับผมที่ตึกผมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านโกโก้มิวสิกนะครับ บริษัท BBS นะครับ รับประกันอะไหล่สองเดือนนะครับผม สวัสดีครับ